ท่ามกลางอุทยานแห่งชาติไอใกล้แห่งย่างที่ ซึ่งผืนป่าทึบทุ่งหญ้ากว้าง และภูเขาสูง ตระหง่าน จอห์นเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าผู้มากประสบการณ์กำลังเริ่มต้นวันทำงานของเขาอย่างเงียบสงบเสียงนกร้องและเสียงลมพัดผ่านยอดไม้เป็นเพียงเสียงเดียวที่ทำลายความเงียบสงบของเช้าอันสดใส เขาเดินตรวจตราไปตามเส้นทางลาดตระเวนอย่างคุ้นเคยสายตาคอยสอดส่องหาสิ่ง ผิดปกติแต่เช้านี้แตกต่างออกไปมีรายงานการพบเห็นพฤติกรรมแปลก ฮ่าฮ่า ของฝูงหมาโคโยตี้สัตว์ป่าที่มักหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับมนุษย์แต่วันนี้พวกมันกลับแสดงท่าทีดุร้ายเข้าใกล้แคมป์นักท่องเที่ยวจนสร้างความหวาดกลัวจอห์นได้รับแจ้งให้มาตรวจสอบเขาเดินไปตามเสียงหอนและเสียงเห่าที่ดังมาจากทิศทางหนึ่งมิลเลอร์และโรเบิร์ตตำรวจหนุ่มสองนายที่เพิ่งได้รับแจ้งเหตุตามมาสมทบพวกเขายังขาดประสบการณ์และเต็มไปด้วยความหวาดกลัวต่างจากจอห์นที่สงบนิ่งและมั่นใจผมว่ามันแปลก ฮ่าฮ่า นัดมิลเลอร์เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงสั่นเครือปกติโคโยตี้ไม่น่าจะเข้าใกล้มนุษย์แบบนี้โรเบิร์ตเสริม หรือว่ามันหิวโซผมได้ยินมาว่าช่วงนี้นักท่องเที่ยวน้อยอยู่ในป่าอาจจะหายากขึ้นผมไม่คิดว่ามันหิวนัก จอห์นพูดพลางขมวดคิ้วดูเหมือนพวกมันพยายามจะสื่อสารอะไรบางอย่างมากกว่าดูสิมันมองมาที่เราฝูงโคโยตี้ยังคงเห่าหอนและเดินวงเวียนอยู่ไม่ไกลราวกับจะชักชวนให้พวกเขาตามไป จอห์นรู้สึกถึงลางสังหรณ์บางอย่างเขาเชื่อในสัญชาตญาณของตนเองและประสบการณ์หลายปีในป่าแห่งนี้สอนให้เขาเรียนรู้ที่จะอ่านภาษากายของสัตว์ ผมจะตามพวกมันไปจอห์นประกาศพวกนายคอยดูสถานการณ์อยู่ที่นี่ถ้ามีอะไรผิดปกติก็วิทยุเรียกกำลังเสริมเข้าใจไหมคุณจะบ้าเหรอจอห์นโรเบิร์ตอุทานนั่นมันเสี่ยงเกินไปนักไม่ต้องห่วงหรอกจอห์นพูดอย่างมั่นใจผมมีปืนและผมระวังตัวอยู่เสมอ เขาหยิบปืนไรเฟิลคู่ใจขึ้นมาสะพายไว้บนหลังก่อนจะก้าวเดินตามฝูงโคโยตี้ที่เริ่มเคลื่อนตัวช้าๆเข้าไปในป่าลึกมิลเลอร์และโรเบิร์ตมองตามด้วยความเป็นห่วงแต่ก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากรอคอยและเฝ้าสังเกตสถานการณ์อยู่ห่างๆบรรยากาศภายในอุทยานเริ่มเปลี่ยนไปเมื่อจอห์นเดินลึกเข้าไปแสงแดดเริ่มส่องผ่านแมกไม้ได้ยากขึ้นความเงียบสงัดปกคลุมไปทั่วบริเวณ มีเพียงเสียงฝีเท้าของจอห์นและเสียงเห่าหอนของฝูงโคโยตี้ที่นำทางเขาไปจอห์นรู้สึกได้ถึงความตึงเครียดที่เพิ่มมากขึ้น แต่เขาก็ยังคงก้าวเดินต่อไปอย่างไม่ลังเลเขารู้ว่าเขาต้องทำสิ่งที่ถูกต้องไม่ว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นอย่างไรก็ตามทันใดนั้นฝูงโคโยตี้ก็หยุดเดินพวกมันหันกลับมามองจอห์นและส่งเสียงเห่าหอนเบาๆจอห์นมองไปรอบๆตัวเขาเห็นพื้นที่เปิดโล่งเล็กๆที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางต้นไม้ใหญ่ที่นั่นเอง เขาก็ได้พบกับสิ่งที่ทำให้เขาแทบหยุดหายใจเด็กน้อยคนหนึ่งอายุราวๆสามขวบนอนขดตัวอยู่บนพื้นดิน ที่เฉอะแฉะเนื้อตัวมอมแมมเสื้อผ้าขาดวิ่นร่างกายซูบผอมเด็กน้อยหายใจแผ่วเบาดวงตาปิดสนิท จอห์นรีบวิ่งเข้าไปหาเด็กน้อยทันทีเขาวางปืนลงและคุกเข่าลงข้างๆร่างเล็กๆนั้นเด็กน้อยยังคงหายใจอยู่แต่ดูอ่อนแรงมากจอห์นอุ้มเด็กน้อยขึ้นมาในบอกอย่างระมัดระวังไม่เป็นไรนะหนูปลอดภัยแล้วเขาพูดปลอบโยน แม้จะรู้ว่าเด็กน้อยคงไม่เข้าใจ ลุงจะพาหนูไปหาหมอนะอดทนไว้ จอห์นหันกลับไปมองฝูงโคโยตี้พวกมันยังคงยืนอยู่ที่เดิมมองดูเขาด้วยแววตาที่ยากจะอ่านออกจอห์นรู้สึกขอบคุณพวกมันอย่างสุดซึ้งถ้าไม่ใช่เพราะพวกมันเขาคงไม่มีทางพบเด็กน้อยคนนี้จอห์นรีบพาเด็กน้อยออกจากป่ามุ่งหน้าไปยังสถานีพิทักษ์ป่าที่ใกล้ที่สุดมิลเลอร์และโรเบิร์ตเห็นจอห์นอุ้มเด็กน้อยออกมาก็รีบวิ่งเข้าไปหาเกิดอะไรขึ้น มิลเลอร์ถามด้วยความตกใจเราต้องรีบพาเด็กคนนี้ไปโรงพยาบาลจอห์นพูดอย่างเร่งรีบวิทยุแจ้งศูนย์พยาบาลให้เตรียมพร้อมรับตัวเด็กด้วยโรเบิร์ตรีบทำตามคำสั่งทันทีไม่นานนักรถพยาบาลก็มาถึงและรับตัวเด็กน้อยไประหว่างทางไปโรงพยาบาลจอห์นสังเกตเห็นว่าเด็กน้อยเริ่มมีอาการผิดปกติเขาไม่เพียงแต่ดูหวาดกลัวและสับสนแต่ยังส่งเสียงขู่คำรามเหมือนสัตว์ป่าเขาดูไม่เหมือนเด็กทั่วไปเลยนะ จอห์นพูดกับเจ้าหน้าที่พยาบาลดูเหมือนเขาจะถูกทอดทิ้งให้อยู่ในป่ามานาน น่าสงสารจังเจ้าหน้าที่พยาบาลพูดด้วยความเห็นใจ เราจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อช่วยเหลือเขาที่โรงพยาบาลเด็กน้อยได้รับการตรวจร่างกายอย่างละเอียด ผลการตรวจพบว่าเด็กน้อยขาดสารอาหารอย่างรุนแรงและมีบาดแผลเล็กน้อยตามร่างกายแต่ที่น่ากังวลคือสภาพจิตใจของเขาเด็กน้อยไม่ยอมพูดจาสื่อสารด้วยการขู่คำรามและทำท่าทางเลียนแบบสัตว์ หนูชื่ออะไรบอกลุงได้ไหมจอห์นถามอย่างอ่อนโยนแต่เด็กน้อยกลับจ้องมองเขาด้วยแววตาหวาดกลัวและขู่คำรามใส่เขาดูเหมือนเราจะต้องใช้เวลาอีกนานกว่าจะฟื้นฟูสภาพจิตใจของเขาได้ ดรเอมิลี่คาร์เตอร์จิตแพทย์เด็กผู้เชี่ยวชาญด้านการบำบัดบาดแผลทางใจและปัญหาการผูกพันกล่าวเธอเป็นผู้หญิงแกร่งและฉลาดในวัยสี่สิบต้นๆฉันจะดูแลเคสนี้เองเธอกล่าวเสริมบางทีเขาอาจจะผ่านอะไรที่เลวร้ายมากๆมา ดร คาร์เตอร์เข้ามามีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลือเด็กชายคนนี้เธอใช้ความรู้และประสบการณ์ในการค่อยๆสร้างความไว้วางใจกับเด็กน้อยเธอตั้งชื่อให้เขาว่าอีธานตามชื่อที่จอห์นเรียกอีธานดรคาร์เตอร์พูดกับเด็กน้อยอย่างอ่อนโยนหนูปลอดภัยแล้วนะไม่มีใครทำร้ายหนูได้เธอใช้เวลาหลายชั่วโมงต่อวันในการพูดคุยเล่นและทำกิจกรรมต่างๆกับอีธานแม้ว่า เขาจะยังไม่ยอมพูดแต่เธอก็สังเกตเห็นพัฒนาการเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันอีธานเริ่มแสดงความสนใจในของเล่นเริ่มยิ้มและหัวเราะบ้างเป็นครั้งคราวดรคาร์เตอร์รู้ว่าหนทางยังอีกยาวไกลแต่เธอก็มีความหวังว่าอีธานจะสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุขในขณะเดียวกันจอห์นยังคงพยายามสืบหาที่มาของอีธานเขาติดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อตรวจสอบฐานข้อมูลเด็กหายแต่ก็ไม่พบข้อมูลที่ตรงกัน มันแปลกมากจอห์นพูดกับเรนเจอร์บ๊อบที่ปรึกษาและเพื่อนสนิทของเขา เหมือนกับว่าเด็กคนนี้ไม่เคยมีตัวตนมาก่อน บางทีเขาอาจจะถูกทอดทิ้งตั้งแต่ยังเล็ก เรนเจอร์บ๊อบที่มีอายุมากและมีประสบการณ์พูดขึ้นเขาสงบและฉลาด หรือไม่ก็เขาเว้นจังหวะไว้ครอบครัวของเขาอาจจะปิดบังอะไรบางอย่างอยู่คุณหมายความว่ายังไงจอห์นถามเรนเจอร์บ๊อบถอนหายใจฉันหมายความว่าบางทีพ่อแม่ของเขาอาจจะไม่ต้องการให้ใครรู้ว่าเขาหายตัวไปความคิดนั้นทำให้จอห์นรู้สึกไม่สบายใจ แต่เขาก็รู้ว่ามันมีความเป็นไปได้เขาตัดสินใจที่จะสืบหาความจริง ให้ถึงที่สุดไม่ว่ามันจะนำไปสู่ที่ใดก็ตาม ผมต้องรู้ให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเด็กคนนี้ จอห์นพูดกับตัวเอง ผมจะไม่ปล่อยให้เขาต้องเผชิญกับชะตากรรมนี้เพียงลำพัง ความพยายามของจอห์นนำไปสู่การค้นพบที่น่าตกใจ เมื่อผลการตรวจ ดี เอ็น เอ ของอีธานตรงกับฐานข้อมูลของคู่สามีภรรยาคู่หนึ่ง พวกเขาคือซาร่าและเดวิด ผู้ที่เคยแจ้งความว่าลูกของพวกเขาเสียชีวิตตั้งแต่แรกเกิดเมื่อสามปีก่อน ในโรงพยาบาลเล็กๆแห่งหนึ่ง ในชนบทระหว่างที่พวกเขาไปปีนเขากันซาร่าเป็นนักธุรกิจหญิงที่ประสบความสำเร็จในวัยสามสิบปลายปลายขับเคลื่อนและเป็นอิสระส่วนเดวิดสามีของเธอเป็นศิลปินมีความอ่อนไหวและเต็มไปด้วยอารมณ์มากกว่าภรรยาของเขาเขาคอยสนับสนุนแต่รู้สึกด้อยกว่าเล็กน้อยเมื่อเทียบกับซาร่า จอห์นเดินทางไปยังเมืองที่ซาร่าและเดวิดอาศัยอยู่เขาได้พบกับพวกเขาทั้งสองคนที่บ้านพักในย่านชานเมืองอันหรูหรา คุณซาร่าคุณเดวิด จอห์นเริ่มต้น ผมมาจากอุทยานแห่งชาติ ผมมาที่นี่เพราะเขาลังเลอยู่ครู่หนึ่ง เพราะเราพบเด็กชายคนหนึ่งในป่าและผล ดี เอ็น เอ ของเขาตรงกับของคุณ ซาร่าและเดวิดมองหน้ากันด้วยความสับสน มันเป็นไปไม่ได้ ซาร่าพูด ลูกของเราเสียชีวิตไปแล้ว ผมรู้ว่ามันยากที่จะเชื่อ จอห์นพูด แต่ผมอยากให้คุณมากับผมเผื่อว่าคุณอาจจะจำอะไรได้บ้าง ซาร่าและเดวิดตกลงอย่างไม่เต็มใจนัก พวกเขาเดินทางไปยังโรงพยาบาล ที่อีธานรักษาตัวอยู่บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียด เมื่อพวกเขาเดินเข้าไปในห้องพักผู้ป่วยเด็กซาร่าก็ชะงัก เมื่อเห็นอีธานเด็กน้อยกำลังนั่งเล่นของเล่นไม้อยู่บนพื้น เขามีผมสีน้ำตาลเข้มและดวงตาสีฟ้าใสเหมือนกับเดวิด ไม่มีผิดเพี้ยนซาร่าทรุดตัวลงกับพื้นน้ำตาไหลอาบแก้ม ลูกของฉัน เธอพึมพำ ลูกยังมีชีวิตอยู่ เดวิดก็ร้องไห้เช่นกันเขานั่งลงข้างๆซาร่าและโอบกอดเธอไว้ มันเป็นไปได้ยังไง เดวิดถามจอห์น เราเห็นกับตาว่าลูกของเรา ผมไม่รู้ จอห์นตอบ แต่นี่คือลูกของคุณจริงๆ ความทรงจำอันเจ็บปวดของซาร่าย้อนกลับมาเธอจำวันที่เธอให้กำเนิดลูกชายได้ดีวันนั้น เธอและเดวิดกำลังเดินทางไปยังเมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง แต่ระหว่างทางเธอเกิดเจ็บท้องคลอดกระทันหัน พวกเขาแวะที่โรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดแต่เนื่องจากเป็นโรงพยาบาลขนาดเล็ก และอยู่ห่างไกลเครื่องมือและอุปกรณ์ต่างๆ จึงไม่ทันสมัยเท่าที่ควร ฉันจำได้ว่าตอนนั้นกลัวมาก ซาร่าเล่าทั้งน้ำตา ฉันรู้ว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกติ หลังจากเราคอยอย่างทรมานในที่สุดแพทย์ก็แจ้งข่าวร้ายแก่พวกเขาทารกในครรภ์เสียชีวิตแล้ว ซาร่าและเดวิดเสียใจมาก พวกเขาไม่เคยแม้แต่จะได้เห็นหน้าลูกชายด้วยซ้ำ หมอบอกว่ามันเป็นความผิดพลาดของเครื่องอัลตราซาวด์ ซาร่าพูด เครื่องมันเก่าและชำรุดพวกเขาไม่รู้ว่าจริงๆแล้วลูกของฉันยังมีชีวิตอยู่ แล้วเกิดอะไรขึ้นกับลูกของเรา เดวิดถาม ทำไมเขาถึงไปอยู่ในป่าได้ ผมจะสืบหาความจริงให้เอง จอห์นพูด ผมสัญญา หลังจากนั้นไม่นาน ความจริงก็ถูกเปิดเผยมาการเร็ต พนักงานทำความสะอาดของโรงพยาบาลในวันนั้น สารภาพว่าเธอเป็นคนนำร่างของทารกไปทิ้งในป่า เธออ้างว่าทำไปเพราะสงสารเด็กที่ต้องตายตั้งแต่ยังไม่ลืมตาดูโลก และอยากให้เด็กได้กลับคืนสู่ธรรมชาติตามความเชื่อทางศาสนาที่เธอมีแต่มาการเร็ตที่อายุมากแล้ว ก็หลงหลงลืมลืมและสับสนเธอมีอาการของภาวะสมองเสื่อมระยะเริ่มต้นการกระทำของเธอดูเหมือนจะเกิดจากความเมตตาที่ผิดเพี้ยนไป ฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายใคร มาการเร็ตพูดทั้งน้ำตา ฉันแค่อยากให้เด็กคนนั้นไปสู่สุคติฉันคิดว่าเขาตายไปแล้วจริงๆ แต่มาการเร็ต ซาร่าแย้ง ลูกของฉันยังมีชีวิตอยู่คุณเอาลูกของฉันไปจากฉัน มาการเร็ตส่ายหัว ฉันขอโทษฉันไม่รู้จริงๆ ฉันจำอะไรไม่ค่อยได้แล้ว ทุกคนต่างตกตะลึงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่มีใครคาดคิดว่าความจริงจะออกมาเป็นเช่นนี้ มันเป็นเรื่องเหลือเชื่อ ดรคาร์เตอร์พูด ฉันไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน แล้วเราจะทำยังไงต่อไป เดวิดถาม ปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปเหรอ จอห์นลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ผมคิดว่าเราควรแจ้งความ เขาพูด มาการเร็ตต้องได้รับโทษตามกฎหมาย แต่เธอแก่แล้วนะ ซาร่าพูด และเธอก็ป่วยด้วย นั่นไม่ใช่ข้อแก้ตัว จอห์นพูด เธอทำผิดร้ายแรงและเธอต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของเธอ ฉันรู้ว่าคุณพูดถูก ซาร่าพูด แต่มันยากที่จะยอมรับได้ฉันไม่อยากให้ใครต้องเจ็บปวดอีกแล้ว หลังจากไตร่ตรองอย่างหนักซาร่าและเดวิดตัดสินใจไม่แจ้งความเอาผิดกับมาการเร็ต พวกเขาเห็นใจในความชราและความเจ็บป่วยของเธอและไม่อยากให้เรื่องนี้ต้องบานปลายไปมากกว่านี้ เราอยากให้อีธานเริ่มต้นชีวิตใหม่ ซาร่าพูด เราไม่อยากให้เขารู้ว่าเขาเคยถูกทอดทิ้งมาก่อนอขอบคุณนะ จอห์นพูด ผมเข้าใจความรู้สึกของคุณ แล้วคุณจะทำยังไงต่อไป เดวิดถามจอห์น ผมจะกลับไปที่อุทยาน จอห์นตอบ ผมยังมีงานต้องทำ คุณจอห์น ซาร่าเรียก ฉันอยากจะขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่คุณทำให้กับพวกเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับอีธานถ้าไม่ใช่คุณ ซาร่าพูดไม่ออก ฉันดีใจที่ได้ช่วยเหลือ จอห์นพูด ผมเชื่อว่าอีธานจะเติบโตขึ้นมาอย่างเข้มแข็ง ฉันก็หวังว่าอย่างนั้น ซาร่าพูด ฉันจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อชดเชยเวลาที่เสียไป แล้วเรื่องฝูงโคโยตี้ล่ะ เดวิดถาม คุณคิดว่าพวกมันรู้เรื่องนี้หรือเปล่า ผมไม่รู้ จอห์นตอบ แต่ผมเชื่อว่าพวกมันมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อย่างแน่นอน พวกมันช่วยชีวิตลูกของเราไว้ ซาร่าพูด ฉันอยากจะตอบแทนพวกมัน ผมคิดว่าผมพอจะรู้วิธี จอห์นยิ้ม เราน่าจะเอาอาหารไปให้พวกมันบ้าง พวกมันคงจะดีใจ สองสามีภรรยาให้กับความคิดของจอห์นพวกเขาขับรถกลับไปที่อุทยานแห่งชาติ พร้อมกันระหว่างทางพวกเขาแวะซื้อเนื้อสดจำนวนมาก เพื่อเป็นของขวัญให้กับฝูงโคโยตี้ ฉันหวังว่าพวกมันจะชอบนะ เดวิดพูด ฉันก็หวังว่าอย่างนั้น ซาร่าตอบ ฉันไม่รู้จะขอบคุณพวกมันยังไงหมด เมื่อไปถึงอุทยานพวกเขาพบฝูงโคโยตี้ยืนรออยู่ตรงจุดที่จอห์นพบอีธานครั้งแรก พวกมันดูสงบ และเป็นมิตรต่างจากครั้งแรกที่จอห์นเจอ สวัสดี จอห์นทักทายพวกมัน พวกนายจำฉันได้ไหม ฝูงโคโยตี้ส่งเสียงเห่าหอนเบาราวกับจะตอบรับคำทักทายของจอห์นจอห์นวางเนื้อสดกองใหญ่ไว้บนพื้น นี่สำหรับพวกนาย เขาพูด ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะ ฝูงโคโยตี้มองมาที่จอห์นซาร่าและเดวิด ด้วยแววตาที่ดูจะขอบคุณก่อนจะก้มลงกินเนื้ออย่างอร็ดอร่อย ซาร่าและเดวิดมองดูฝูงโคโยตี้กินอาหารด้วยความรู้สึกตื้นตันใจพวกเขารู้สึกขอบคุณสัตว์เหล่านี้จากใจจริง ฉันไม่เคยคิดเลยว่าสัตว์ป่าจะฉลาดและมีเมตตาขนาดนี้ ซาร่าพูด ฉันก็เหมือนกัน เดวิดเสริม ฉันคิดว่าเรายังมีอะไรอีกมากที่ต้องเรียนรู้เกี่ยวกับพวกมัน ใช่ จอห์นเห็นด้วย พวกมันเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ และเราควรเคารพและปกป้องพวกมัน หลังจากนั้นซาร่าเดวิดและอีธานก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ ร่วมกันพวกเขาใช้เวลาอยู่ด้วยกันให้มากที่สุด พยายามชดเชยเวลาที่สูญเสียไปอีธานค่อยๆ ปรับตัวเข้ากับครอบครัวใหม่ เขายังคงมีพฤติกรรมบางอย่างที่ติดมาจากตอนที่อยู่ในป่าแต่เขาก็เริ่มเรียนรู้ที่จะพูดและแสดงความรู้สึกออกมามากขึ้นดรคาร์เตอร์ยังคงมีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลืออีธานให้ หายดีเธอช่วยให้เขาเอาชนะบาดแผลทางจิตใจ และเรียนรู้ที่จะไว้ใจผู้อื่น อีธานเป็นเด็กที่เข้มแข็งมาก ดรคาร์เตอร์พูดกับซาร่าและเดวิด เขาเอาชนะอุปสรรคมากมาย และเขาก็มีอนาคตที่สดใสรออยู่ ซาร่าและเดวิดรู้สึกขอบคุณดรคาร์เตอร์เป็นอย่างมาก พวกเขารู้ว่า ถ้าไม่มีเธออีธานคงไม่มีทางกลับมาเป็นปกติได้ ขอบคุณมากนะคะคุณหมอ ซาร่าพูด คุณช่วยชีวิตลูกชายของฉันไว้ ฉันต่างหากที่ต้องขอบคุณพวกคุณ ดรคาร์เตอร์ตอบที่ให้โอกาสฉันได้ช่วยเหลืออีธานเขาเป็นเด็กพิเศษ และฉันก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขา มิตรภาพระหว่างดรคาร์เตอร์ซาร่าและเดวิดพัฒนาขึ้น ตามกาลเวลาดรคาร์เตอร์กลายเป็นเพื่อนสนิทของครอบครัว และเธอมักจะแวะเวียนมาเยี่ยมอีธานอยู่เสมอ ฉันคิดว่าอีธานโชคดีมากที่มีพวกคุณ ดรคาร์เตอร์พูดกับซาร่าและเดวิด พวกคุณเป็นพ่อแม่ที่วิเศษมาก เราต่างหากที่โชคดีที่มีเขา ซาร่าพูด เขาเติมเต็มชีวิตของเรา ใช่ เดวิดเห็นด้วย เขาคือปาฏิหาริย์ของเรา อีธานยังคงใช้เวลาส่วนใหญ่ในป่าเขารู้สึกผูกพันกับธรรมชาติ และสัตว์ป่าเขามักจะขอให้ซาร่าและเดวิดพาเขาไปที่อุทยานแห่งชาติ เพื่อเยี่ยมฝูงโคโยตี้ อีธานรักพวกมันมาก เดวิดพูดกับจอห์น เขาคิดว่าพวกมันเป็นเพื่อนของเขา ฉันก็คิดอย่างนั้น จอห์นตอบ พวกมันช่วยชีวิตเขาไว้และเขาก็จะไม่มีวันลืมพวกมัน ทุกครั้งที่ไปที่อุทยานอีธานจะนำของขวัญไปให้ฝูงโคโยตี้เสมอเขาอาจจะวาดรูป นำขนม หรือของเล่นไปให้พวกมันดูเหมือนจะเข้าใจและยอมรับของขวัญจากเขาจอห์นมองดูอีธานเล่นกับฝูงโคโยตี้ด้วยความรู้สึกอบอุ่นใจเขารู้ว่าอีธานจะไม่มีวันลืมบุญคุณของพวกมัน ผมคิดว่าอีธานจะเติบโตมาเป็นคนดี จอห์นพูดกับเรนเจอร์บ๊อบ เขาเป็นเด็กที่พิเศษ ใช่ เรนเจอร์บ๊อบเห็นด้วย เขาผ่านอะไรมามากมาย แต่เขาก็ยังคงเข้มแข็งและมองโลกในแง่ดี ผมหวังว่าเขาจะมีความสุข จอห์นพูด เขาควรได้รับสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต เขาจะต้องมีความสุขแน่ๆ เรนเจอร์บ๊อบพูด เขามีครอบครัวที่ดีและมีเพื่อนมากมาย เวลาผ่านไปอีธานเติบโตขึ้นเป็นเด็กชายที่ฉลาดร่าเริง และรักการผจญภัย เขายังคงผูกพันกับธรรมชาติ และสัตว์ป่าเขามักจะใช้เวลาว่างในการสำรวจป่าและเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตต่างๆ เขามีความฝันที่จะเป็นนักอนุรักษ์ธรรมชาติและปกป้องสัตว์ป่า ผมอยากเป็นเหมือนลุงจอน อีธานบอกกับซาร่า ผมอยากทำงานในอุทยานแห่งชาติ และดูแลสัตว์ต่างๆ แม่ภูมิใจในตัวลูกนะ ซาร่าพูด แม่รู้ว่าลูกจะทำได้ ซาร่าและเดวิดสนับสนุนความฝันของอีธานอย่างเต็มที่พอวกเขาส่งเสริมให้เขาเรียนรู้เกี่ยวกับธรรมชาติ และสัตว์ป่าและพาเขาไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติบ่อยๆ เราจะทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกได้ทำตามความฝัน เดวิดพูดกับซาร่า เราจะอยู่เคียงข้างเขาเสมอ อีธานรู้สึกขอบคุณสำหรับความรัก และการสนับสนุนจากครอบครัวเขารู้สึกโชคดีที่มีพ่อแม่ที่เข้าใจและยอมรับในสิ่งที่เขาเป็น ผมรักพ่อกับแม่มาก อีธานพูด ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างผมเสมอ พ่อกับแม่ก็รักลูกมาก ซาร่าพูด ลูกคือทุกสิ่งทุกอย่างของพ่อกับแม่ หลายปีผ่านไปอีธานเติบโตเป็นชายหนุ่มที่แข็งแกร่ง และมีจิตใจดีเขายังคงรักธรรมชาติและสัตว์ป่า และเขาก็ได้ทำตามความฝันของเขา โดยการเป็นนักอนุรักษ์ธรรมชาติ เขาทำงานในอุทยานแห่งชาติที่เขาเคยถูกพบครั้งแรก และเขาก็ได้อุทิศชีวิตเพื่อปกป้องสัตว์ป่าและสิ่งแวดล้อม อีธานไม่เคยลืมมอฝูง โคโยตี้ที่ช่วยชีวิตเขาไว้เขายังคงไปเยี่ยมพวกมันเป็นประจำและเขาก็ได้กลายเป็นเพื่อนกับลูกหลานของพวกมัน ผมจะไม่มีวันลืมบุญคุณของพวกมัน อีธานพูดกับจอห์น พวกมันคือครอบครัวของผม ใช่ จอห์นเห็นด้วย พวกมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนาย และนายก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตพวกมัน อีธานแต่งงานกับหญิงสาวที่เขารัก และมีลูกด้วยกันเขาสอนให้ลูกๆรักธรรมชาติ และสัตว์ป่าเหมือนกับที่พ่อแม่เคยสอนเขา เราต้องปกป้องธรรมชาติ อีธานบอกกับลูกๆ เพราะธรรมชาติคือบ้านของเรา ลูกๆของอีธานเติบโตขึ้นมาท่ามกลางธรรมชาติ พวกเขาเรียนรู้ที่จะเคารพ และรักสิ่งมีชีวิตทุกชนิด พวกเขากลายเป็นนักอนุรักษ์ธรรมชาติเหมือนกับพ่อของพวกเขา เรื่องราวของอีธานกลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันในอุทยานแห่งชาติ ผู้คนต่างชื่นชมในความกล้าหาญความรักธรรมชาติ และความผูกพันอันลึกซึ้งระหว่างเขากับฝูงโคโยตี้ อีธานคือวีรบุรุษของเรา ผู้คนในอุทยานพูด เขาคือตัวอย่างที่ดีให้กับพวกเราทุกคน เรื่องราวของอีธานสอนให้ผู้คนเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างสันติเคารพ ซึ่งกันและกัน และช่วยเหลือเกื้อกูลกันไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์ก็ตาม และนี่คือบทสรุปของเรื่องราวการไถอันน่าอัศจรรย์ของอีธานเด็กชายผู้รอดชีวิต จากการถูกทอดทิ้งในป่าได้รับการช่วยเหลือจากฝูงโคโยตี้ และเติบโตขึ้นมาเป็นชายหนุ่มผู้กล้าหาญและมีจิตใจดีเรื่องราวของเขายังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย และจะถูกเล่าขานต่อไปอีกนานเท่านานจอห์นเกษียณตัวเองในอีกหลายปีต่อมาเขายังคงจดจำเรื่องราวของอีธานได้เสมอทุกครั้งที่เขาเดินผ่านจุดที่เขาพบอีธานครั้งแรก เขามักจะหยุดและมองหาฝูงโคโยตี้ ผมหวังว่าพวกมันจะสบายดี จอห์นพึมพำ พวกมันคือเพื่อนแท้ จอห์นยิ้มเมื่อนึกถึงความทรงจำในวันนั้น วันที่เขาได้พบกับเด็กชายผู้กลายเป็นตำนานวันที่เขาได้เรียนรู้ว่าปาฏิหาริย์นั้นมีอยู่จริง และวันที่เขาได้ค้นพบความหมายที่แท้จริงของคำว่า คอระอบครัว อีธานกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวัง และการอยู่รอดเขาได้พิสูจน์ให้เห็นว่ามนุษย์ และสัตว์สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติ และช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้เขาได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย และเรื่องราวของเขาก็ได้กลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันไปทั่วโลกหลายปีผ่านไปอุทยานแห่งชาติที่อีธานเคยอาศัยอยู่ก็กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงผู้คนจากทั่วทุกมุมโลกต่างเดินทางมาเพื่อสัมผัสกับธรรมชาติอันงดงาม และเรียนรู้เรื่องราวของอีธานพวกเขาสร้างพิพิธภัณฑ์เพื่อจัดแสดงเรื่องราวของอีธานและฝูงโคโยตี้ มีรูปปั้นของอีธานและฝูงโคโยตี้ตั้งอยู่ใจกลางอุทยานเพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งมิตรภาพอันยิ่งใหญ่ระหว่างมนุษย์และสัตว์ป่าเรื่องราวของอีธานจะถูกจดจำตลอดไปผู้คนกล่าวขานเขาคือตำนานแห่งผืนป่าอีธานยังคงทำงานในอุทยานแห่งชาติจนกระทั่งเขาอายุมาก เขาได้กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสัตว์ป่าและเป็นที่ปรึกษาให้กับนักอนุรักษ์รุ่นใหม่ เราต้องเรียนรู้จากอดีตอีธานมักจะพูดกับคนรุ่นหลัง และนำบทเรียนเหล่านั้นมาใช้เพื่อสร้างอนาคตที่ดีกว่าอีธานเสียชีวิตอย่างสงบในบ้านพักของเขาท่ามกลางครอบครัวและเพื่อนฝูงที่รักเขาเขาจากไปอย่างผู้กล้าหาญและมีเกียรติทิ้งไว้เพียงตำนานอันยิ่งใหญ่และแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วโลกเรื่องราวของอีธานเด็กชายผู้ถูกเลี้ยงดูโดยฝูงโคโยตี้จะถูกเล่าขานต่อไปอีกหลายชั่วอายุคนเป็นเครื่องเตือนใจว่าความรักความเมตตาและความกล้าหาญสามารถเอาชนะอุปสรรคทั้งปวงได้ และปาฏิหาริย์นั้นสามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาแม้แต่ในสถานที่ที่โหดร้ายที่สุดอย่างในป่าลึกที่ซึ่งความหวังดูเหมือนจะเลือนรางที่สุดก็ตามและนี่คือจุดจบของเรื่องราวที่เริ่มต้นด้วยการค้นพบอันน่าทึ่งของจอห์นการผจญภัยของอีธานและความรักอันยิ่งใหญ่ของครอบครัวที่โชคชะตาพัดพาให้มาพบกันอีกครั้ง หลายปีหลังจากที่อีธานจากไปเรื่องราวของเขาก็ยังคงสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วโลก ผู้คนยังคงเดินทางมาที่อุทยานแห่งชาติเพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับอีธานและฝูงโคโยตี้พวกเขาสร้างภาพยนตร์และเขียนหนังสือเกี่ยวกับเรื่องราวของเขามีการก่อตั้งมูลนิธิในนามของอีธานเพื่อสนับสนุนการอนุรักษ์สัตว์ป่าและความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อมอีธานจะอยู่ในใจของเราตลอดไปผู้คนกล่าวเขาคือสัญลักษณ์แห่งความหวังและการอยู่รอดเรื่องราวของอีธานกลายเป็นบทเรียนอันล้ำค่าให้กับคนรุ่นหลัง พวกเขาเรียนรู้ที่จะเคารพธรรมชาติและสัตว์ป่าเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันอย่างสันติและเรียนรู้ที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เราทุกคนคือครอบครัวเดียวกันผู้คนกล่าวไม่ว่าเราจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์ก็ตามเรื่องราวของอีธานเด็กชายผู้ถูกเลี้ยงดูโดยฝูงโคโยตี้จะถูกจดจำตลอดไปเป็นเครื่องเตือนใจว่าสายใยแห่งธรรมชาตินั้นแข็งแกร่งเพียงใดและความรักความเมตตาและความกล้าหาญสามารถเอาชนะอุปสรรคทั้งปวงได้ และปาฏิหาริย์นั้นสามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาแม้แต่ในสถานที่ที่โหดร้ายที่สุดอย่างในป่าลึกที่ซึ่งความหวังดูเหมือนจะเลือนรางที่สุดก็ตามและนี่คือจุดสิ้นสุดของเรื่องราวทั้งหมดเรื่องราวข่าวองค์เด็กชายผู้ถูกทอดทิ้งผู้รอดชีวิตผู้กลายเป็นตำนานและเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วโลกตลอดกาลซาราและเดวิดใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายหลังจากที่พวกเขาได้พบกับอีธานอีกครั้งพวกเขาปลูกบ้านหลังเล็ก ฮ่าฮ่า ในเขตชานเมืองใกล้กับอุทยานแห่งชาติที่อีธานเคยใช้ชีวิต ในวัยเด็กที่แห่งนั้น พวกเขาได้สร้างครอบครัวที่อบอุ่น และมีความสุขอีธานเติบโตขึ้นมาท่ามกลางความรักของพ่อแม่ และกลายเป็นชายหนุ่ม ที่มีจิตใจดีและเข้มแข็งเขายังคงรักธรรมชาติ และใช้เวลาส่วนใหญ่ในป่าเพื่อศึกษาชีวิตสัตว์เขาได้เรียนรู้ภาษาของสัตว์ป่าและกลายเป็นเพื่อนกับสัตว์ทุกตัวในอุทยาน ฝูงโคโยตี้ที่เคยช่วยชีวิตเขายังคงเป็นเพื่อนสนิทของเขา อีธานมักจะไปเยี่ยมพวกมันและเล่นกับลูกๆของพวกมันอยู่เสมอ ทุกๆ ปีในวันครบรอบที่จอห์นพบอีธานในป่าซาราเดวิด และอีธานจะกลับไปที่อุทยานแห่งชาติ เพื่อระลึกถึงเหตุการณ์สำคัญในครั้งนั้น พวกเขาจะนำอาหารไปให้ฝูงโคโยตี้และใช้เวลาร่วมกันในป่าสถานที่ที่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดนี้ ฉันรู้สึกขอบคุณทุกวันที่ฉันได้พบกับอีธานอีกครั้ง ซาราพูดกับเดวิด มันเหมือนกับปาฏิหาริย์ ใช่ มันคือปาฏิหาริย์ เดวิดเห็นด้วย และฉันจะไม่มีวันลืมความเมตตาของฝูงโคโยตี้และจอห์น พวกเขาทั้งหมดเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวของเรา ซาราพูด และเราจะจดจำพวกเขาตลอดไป เรื่องราวของอีธานกลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันไปทั่วโลก ผู้คนต่างชื่นชมในความกล้าหาญความรักในธรรมชาติ และจิตวิญญาณ ที่ไม่ยอมแพ้ของเขาอีธานกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย และเรื่องราวของเขาก็สร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับโลกใบนี้ หลายคนหันมาสนใจการอนุรักษ์ธรรมชาติและสัตว์ป่ามากขึ้น พวกเขาตระหนักถึงความสำคัญของการอยู่ร่วมกันอย่างสันติระหว่างมนุษย์และสัตว์และเรียนรู้ที่จะเคารพและปกป้องธรรมชาติ อีธานคือวีรบุรุษ ผู้คนกล่าว เขาคือผู้พิทักษ์แห่งผืนป่า และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของอีธานเด็กชายผู้ถูกเลี้ยงดูโดยฝูงโคโยตี้ผู้รอดชีวิต ผู้กลายเป็นตำนานและเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วโลก เรื่องราวของเขาจะถูกจดจำและเล่าขานต่อไปอีกหลายชั่วอายุคน เป็นเครื่องเตือนใจว่าความรักความเมตตา และความกล้าหาญสามารถเอาชนะอุปสรรคทั้งปวงได้และปาฏิหาริย์นั้น สามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลากาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ อุทยานแห่งชาติ อันกว้างใหญ่ไพศาลที่ ซึ่งตระหง่านของสรรพสัตว์และพืชพันธุ์นานาชนิดที่ซึ่งเรื่องราวการผจญภัย และความมหัศจรรย์ ถูกถักทอขึ้นจากความรักความกล้าหาญ และสายสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างมนุษย์ และธรรมชาติ เรื่องราวของอีธานจะยังคงส่องประกายเป็นดั่งแสงสว่างนำทาง และเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นหลังตลอดไป ณ อุทยานแห่งชาติอันเงียบสงบแห่งนี้เรื่องราวอันน่าทึ่งของอีธาน และครอบครัวของเขายังคงดำเนินต่อไปอีธานผู้ซึ่งครั้งหนึ่ง เคยเป็นเด็กชายที่หลงทางในป่า และได้รับการเลี้ยงดูจากฝูงโคโยตี้บัดนี้ได้เติบโตเป็นชายหนุ่มที่มีความมุ่งมั่นและจิตใจดี เขายังคงอุทิศตนเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติและสัตว์ป่ามรดกของเขายังคงสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย ที่มาเยี่ยมชมอุทยานแห่งนี้สถานที่ที่เขาเรียกว่าบ้านทุกๆ ปีผู้คนจากทั่วทุกสารทิศจะมารวมตัวกันเพื่อเฉลิมฉลอง วันแห่งอีธาน ซึ่งเป็นวันที่ระลึกถึงการค้นพบอันน่าอัศจรรย์ของเขา และการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของเขาเรื่องราวของอีธานกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังความสามัคคี และการอยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืน ระหว่างมนุษย์ และธรรมชาติซาร่าและเดวิดพ่อแม่ของอีธานยังคงมีบทบาทสำคัญในชีวิตของเขาพวกเขาสนับสนุนอีธานในทุกๆการกระทำและภูมิใจในตัวเขาอย่างสุดซึ้งพวกเขายังคงระลึกถึงคุณงามความดีของฝูงโคโยตี้และจอห์นเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าผู้หาญที่มีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลืออีธานและรวมครอบครัวของพวกเขาให้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้ง ดรเอมิลี่ คาร์เตอร์ ผู้มีบทบาทสำคัญในการบำบัดและฟื้นฟูสภาพจิตใจของอีธานยังคงเป็นเพื่อนสนิทของครอบครัวเธอยังคงทำงานเป็นนักจิตวิทยาเด็กและอุทิศตนเพื่อช่วยเหลือเด็กๆที่มีประสบการณ์อันเลวร้ายมิตรภาพระหว่างอีธานซาราเดวิดและดรคาร์เตอร์ยังคงแน่นแฟ้นพวกเขามักจะใช้เวลาร่วมกันแบ่งปันเรื่องราวและสร้างความทรงจำอันล้ำค่าไปด้วยกันในแต่ละปีเรื่องราวของอีธานก็ยิ่งแพร่กระจายออกไป ผู้คนมากมายจากทั่วทุกมุมโลกต่างรู้จักเรื่องราวอันน่าทึ่งนี้พวกเขาเขียนหนังสือสร้างภาพยนตร์และแต่งเพลงเกี่ยวกับอีธานและฝูงโคโยตี้เรื่องราวของเขากลายเป็นตำนานเป็นนิทานที่เล่าขานจากรุ่นต่อสู่รุ่นเป็นเครื่องเตือนใจว่าความรักความเมตตาและความกล้าหาญสามารถเอาชนะอุปสรรคทั้งปวงได้และปาฏิหาริย์นั้นสามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลา อีธานยังคงทำงานเป็นนักอนุรักษ์ธรรมชาติในอุทยานแห่งชาติเขาได้กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสัตว์ป่าและเป็นที่เคารพรักของทุกคนเขามักจะแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ของเขากับคนรุ่นใหม่และสร้างแรงบันดาลใจให้พวกเขารักและปกป้องธรรมชาติเราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างสันติอีธานมักจะพูดเพราะธรรมชาติคือบ้านของเราเรื่องราวของอีธานกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังและการอยู่รอด เขาได้พิสูจน์ให้เห็นว่ามนุษย์และสัตว์สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติและช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้เขาได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายและเรื่องราวของเขาก็ได้กลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันไปทั่วโลกหลายปีผ่านไปอุทยานแห่งชาติที่อีธานเคยอาศัยอยู่ก็กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงผู้คนจากทั่วทุกมุมโลกต่างเดินทางมาเพื่อสัมผัสกับธรรมชาติอันงดงามและเรียนรู้เรื่องราวของอีธาน พวกเขาสร้างพิพิธภัณฑ์เพื่อจัดแสดงเรื่องราวของอีธานและฝูงโคโยตี้มีรูปปั้นของอีธานและฝูงโคโยตี้ตั้งอยู่ใจกลางอุทยานเพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งมิตรภาพอันยิ่งใหญ่ระหว่างมนุษย์และสัตว์ป่าเรื่องราวของอีธานจะถูกจดจำตลอดไปผู้คนกล่าวขานเขาคือตำนานแห่งผืนป่าอีธานยังคงทำงานในอุทยานแห่งชาติจนกระทั่งเขาอายุมาก เขาได้กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสัตว์ป่าและเป็นที่ปรึกษาให้กับนักอนุรักษ์รุ่นใหม่ เราต้องเรียนรู้จากอดีตอีธานมักจะพูดกับคนรุ่นหลังและนำบทเรียนเหล่านั้นมาใช้เพื่อสร้างอนาคตที่ดีกว่าอีธานเสียชีวิตอย่างสงบในบ้านพักของเขาท่ามกลางครอบครัวและเพื่อนฝูงที่รักเขาเขาจากไปอย่างผู้กล้าหาญและมีเกียรติทิ้งไว้เพียงตำนานอันยิ่งใหญ่และแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วโลกเรื่องราวของอีธานเด็กชายผู้ถูกเลี้ยงดูโดยฝูงโคโยตี้จะถูกเล่าขานต่อไปอีกหลายชั่วอายุคนเป็นเครื่องเตือนใจว่าความรัก ความเมตตาและความกล้าหาญสามารถเอาชนะอุปสรรคทั้งปวงได้และปาฏิหาริย์นั้นสามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาแม้แต่ในสถานที่ที่โหดร้ายที่สุดอย่างในป่าลึกที่ซึ่งความหวังดูเหมือนจะเลือนรางที่สุดก็ตามอและนี่คือจุดจบของเรื่องราวที่เริ่มต้นด้วยการค้นพบอันน่าทึ่งของจอห์นการผจญภัยของอีธานและความรักอันยิ่งใหญ่ของครอบครัวที่โชคชะตาพัดพาให้มาพบกันอีกครั้งหลายปีหลังจากที่อีธานจากไป เรื่องราวของเขาก็ยังคงสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วโลกผู้คนยังคงเดินทางมาที่อุทยานแห่งชาติเพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับอีธานและฝูงโคโยตี้พวกเขาสร้างภาพยนตร์และเขียนหนังสือเกี่ยวกับเรื่องราวของเขามีการก่อตั้งมูลนิธิในนามของอีธานเพื่อสนับสนุนการอนุรักษ์สัตว์ป่าและความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อมอีธานจะอยู่ในใจของเราตลอดไปผู้คนกล่าวเขาคือสัญลักษณ์แห่งความหวังและการอยู่รอด เรื่องราวของอีธานกลายเป็นบทเรียนอันล้ำค่าให้กับคนรุ่นหลังพวกเขาเรียนรู้ที่จะเคารพธรรมชาติและสัตว์ป่าเรียนรู้ที่จะอายุร่วมกันอย่างสันติและเรียนรู้ที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เราทุกคนคือครอบครัวเดียวกันผู้คนกล่าวไม่ว่าเราจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์ก็ตามเรื่องราวของอีธานเด็กชายผู้ถูกเลี้ยงดูโดยฝูงโคโยตี้จะถูกจดจำตลอดไปเป็นเครื่องเตือนใจว่าสายใยแห่งธรรมชาตินั้นแข็งแกร่งเพียงใดและความรัก ความเมตตาและความกล้าหาญสามารถเอาชนะอุปสรรคทั้งปวงได้และปาฏิหาริย์นั้นสามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาแม้แต่ในสถานที่ที่โหดร้ายที่สุดอย่างในป่าลึกที่ซึ่งความหวังดูเหมือนจะเลือนรางที่สุดก็ตามอและนี่คือจุดสิ้นสุดของเรื่องราวทั้งหมดเรื่องราวของเด็กชายผู้ถูกทอดทิ้งผู้รอดชีวิตผู้กลายเป็นตำนานและเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วโลกตลอดกาล